สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ
นี่เอามาทำอะไรคะ
วันนี้เราจะมาซอยจุค่ะ
ซอยจุให้ใครคะ
มากินค่ะ
เอาไม่ใช่ซอยให้ใคร ซอยให้ทีมนี้นะคะ ทีมงานไลฟ์สด วันนี้
เอาอันไปขอถุงอันนั้นปลาหมึกมาเนี่ยมาสวมมือมันขาว
เรื่อย
นั่นข้างหลัง
ไปขอจ้ะ
บ่กล้าไป
เอา
ไปขอ นี่นะคะตามมาไหมคะ แม่จ้า ปลาหมึกร้านเพิ่นแซ่บๆจะมา
เออเดี๋ยวจะซื้อให้กินดอก
เอาแบบใช้มือได้
อย่ามันเปลี่ยนมือพนะมาขอถุง ขอบคุณค่ะที่ ขอบคุณค่ะคุณตาเรียง
ขอบแล้ว มาดำมัน มาตายเลย มาตายเลยเหรอ โอ้ยจะมา
ก็เพียงจะใช้สาย เสียบไปไกล ไม่ไปเสียบไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันค่อยมาหลัง
จานที่ไหนเรา เรา
ว่าใช้สายได้ไง
เห็ดก็จะได้
เพราะว่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่วีโว
ซอยในถุง
เป็นหนา วึ่งอุ๊ย เอาเปิดไฟให้แก้มเนี่ย
เอามาเหรอ
ไม่โทรศัพท์หนูอยู่ไหนล่ะคะ
ไม่ทันละเอาอุ้ย
เฮ้ยเดียวเอ้ยเสียดายไหมป๋า
เนาะ เดี๋ยวเราค่อยลอง
แล้วเนี่ยอีเวนต์อีกตัว
ปัดสวยๆนะคะ
เห็ดเป็นหมด
พี่ดาวนี่อยู่กล้องเดิมไหม85เนาะ
นั่งสวยๆค่ะ
85
มีโฟมบ่ มีของเพิ่นมีโฟมบ่
ต้มยัง
ไปซื้อเอาข้างนอก
เอาไปเอาถ้วยมาดิ เอาใส่เขียงเลย
เออพ่อใจเคียงเหมือนที่ดาเห็นไหม เธอปาดเป็นไหมเนี่ย
ปีนกับว่าหันส่วนรอบที่แล้วมันกับปาดอะ
เป็นบอปาดหน้าขวา
ว้าเออ
อันนี้เนี่ยบอกอ่ะ
อ๋อ นี่เนี่ยบางงามเขาคัดออก
เมืองนี่เมือง
เอา
ปัดตอนไงบ่คิดตอนไงบ่
อ๋อธรรมดา ธรรมดานี่แหละ
เออเลี้ยงไว้สวยๆ
อู้เนื้อโคไอ้เนี่ยเนื้อโคตรสวย สีสดกว่าที่
ทำไมก็สวยขึ้น
โอเคสวยก็ได้
สวยก็สวย อันนี้ทำการซอยจุนะคะ ให้ทีมงานไลฟ์สด โดยน้องแก้ม กับน้องตันตัน
แจ่วเราอยู่ไส
อยู่ในหันล่ะ
เอาว่าหั้นเอาไปเบิดเลย
บ่แม่น
มันมีสองชุด โอ้แต่เสียบคักเลย
เงินทางพี่น้อง
จะมากินบ่เป็น <laughs> บัตร120จ้ะ
มันมี 120กับ140
เด็ก เด็กเด็ก60ไม่ใช่เหรอ บัตร120หน้างาน120ค่ะ เด็ก60อยู่หลังวัดนะคะ เป็นลาน เป็นลาน เขาเอิ้นหยังทุ่งนาบ่อยู่หลังวัดนะคะ
ตรงบอล
ทีมงานก็กำลัง เช็คระบบ
บอลลองเอากินบอลที่มีเอา
นะคะ นี่ก็จะเป็น
เออ
ทีมไลฟ์สดค่ะสำหรับที่เข้ามาใหม่นะคะ ทีมไลฟ์สดมื้อนี้มีซอยจุพร้อมค่ะพี่น้องเบิ่ง ซอยจุ เว้ย <laughs> อันนี้มีซอยจุหน้าฮ้านพร้อมเลยพี่น้อง ของทีมงานไลฟ์สด
บิดหันซ้ายแผ่นซ้ายแผ่นซ้ายนิดนึง
<laughs> นี่ อันนี้
อันนี้คือเหนื่อยเนี่ย
เนื้อหยังเนื้องัวบ่
อีกนิดนึงพอ
ไอบอลเนี่ยปลาลูกมา
เอาสดๆโอ้ลม เนื้อหยังเกาะ
ไอบอลเนี่ยปลาโลมา อุ้ยดูไฟเต็มด้วย
ไฟสวยนะคะ ไฟสวยวันนี้ สาวน้อยลำเพลินโชว์ ศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ค่ะ เดินทางมาให้กำลังใจสาวน้อยลำเพลินโชว์ได้นะคะ ไฟอ่ะ สวยมากนะคะ ในกล่องว่าสวยแล้วหน้าจอ หน้าเวทีนี่ก็สวยไปอีกนะพี่น้อง มันจะแบบระยิบระยับสวยงามมาก ผู้ใดเคยมาเบิ่งสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็จะแบบ รู้นะคะ สวยจริง สีสันสดใส นี่พี่ดาวนี่นะคะ พี่ดาวนี่เอามา พี่ดาวนี่เอาซอยจุมา สำหรับผู้ใดอยู่ทางไกลนะแม่ๆพี่น้องมีไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สดให้ชมฟรีผ่านช่อง สาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ แสงสีเสียงจัดเต็มค่ะวันนี้มีมุมกล้องหลากหลายเพราะว่าเพิ่น อัพของมามื้อนี้เสี่ยอาร์มเสี่ยเอ็มนะคะ น้องดาวนี่แล้วก็ทีมงานไทยรถแห่นะคะ มาช่วยกันไลฟ์สดวันนี้ สวัสดีพี่ธีรศักดิ์นะคะ <laughs> ธีรศักดิ์
โยว่ามีซอยจุพร้อมอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ของจริง
อันนี้ก็ทีมซอยจุมีทีมซอยจุ ทีมไลฟ์สด ทีมบิ๊ก <laughs> ทีมเวทีเครื่องเสียงค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เอา <laughs> เต้นเลย <laughs> วันนี้มีไลฟ์สดให้ชมฟรีนะคะพี่น้อง อย่าลืมติดตามนะคะ ช่องสาวน้อยลำเพลินโชว์ วันนี้ มานะคะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเจ้หมูฝากไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ